เปิดออกมาปุ๊บเนี่ยข้างในมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย มีคนบอกว่าให้เอาวาซาบิหั่นเป็นชิ้นๆนะแล้วก็ลองชิมดู เดี๋ยวลองนี่ช่วงนี้ตอนเล่นเกมครับผมลองใช้อันนี้ Ophtus แว่นกรองแสงสีฟ้าไว้ช่วยกรองแสงสีฟ้าจากหน้าจอที่ทำให้ตาเราเสื่อมได้นะครับตัววัสดุก็เบาแข็งแรงทนทานก็ช่วงนี้ใครเล่นเกมเยอะหามาลองใช้ได้นะครับมีลิงก์ให้ซื้อด้านล่างครับใส่โค้ด pedpedtv ได้รับส่วนลดด้วย สวัสดีครับผมเป็ดนะครับและนี่ก็คือ PedPedTV ก็คลิปนี้ครับผมจะมาเปรียบเทียบวาซาบิชนิดต่างๆครับก็คือจะมีวาซาบิแบบผงนี่ มาเป็นกระป๋องนะครับอันแน่ หรือว่าวาซาบิแบบหลอดหน้าหลอดก็จะเขียนว่าเป็นวาซาบิบดสดนะครับก็จะมีโฆษณาไปแล้วก็เด็ดสุดก็คือนี้นี่วาซาบิแบบบดสดบดสดจริงๆสดตรงนี้เลย <laughs> คือทำไว้คลิปที่แล้วนะใครยังไม่ได้ดูก็ไปย้อนดูได้นะครับก็จะมีรายละเอียดว่าแบบเฮ้ยไอ้นี่คือยังไงที่บดอะไรแล้วหัวแบบอะไรยังไงนะแนะนำว่าให้ย้อนไปดูก่อนแล้วค่อยมาดูคลิปนี้ก็จะดีส่วนคลิปนี้จะมาชิมอย่างเดียวมา ก็คลิปนี้จะมีพิเศษนิดนึงก็คือวาซาบิผงนะมันจะมีกรรมวิธีนิดนึงอ่ะเดี๋ยว เปิดออกมาปุ๊บเนี่ยข้างในมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เป็นผงๆแล้วก็ตักออกมานะครับแล้วก็ผสมน้ำใช้ละลายน้ำทิ้งไว้ 2-9 นาทีตอนต้นคลิปก็ผสมน้ำไปแล้วนะอันนี้ก็รอว่าแบบเฮ้ย 2-9 นาทีหรือยัง นี่น่าจะประมาณ 3-4 นาทีได้นี่ครับ texture มันก็จะอย่างเงี้ยอาจจะแล้วแต่ว่าผสมน้ำเยอะผสมน้ำน้อยด้วยนะแต่มันก็จะเป็นแบบครีมๆประมาณนี้ ต่อมาแบบหลอดนี่มาอ่านฉลากดีกว่าเขาเขียนว่าเซนเคียวชิโยนามะโอโรชิวาซาบิ วงเล็บวาซาบิบดส่วนประกอบสำคัญ horseradish 46% เฮ้ยวาซาบิ 20% คือมันก็ผสมกับอย่างอื่นด้วยนะครับไม่ใช่วาซาบิอย่างเดียว เฮ้ยผมมีอันอื่นด้วยอันอื่นก็จะเหมือนมีส่วนผสมเยอะครับอย่างอันเนี้ยเซโยวาซาบิ 32% สารให้ความชุ่มชื้น 30% เฮ้ยคืออะไรน้ำ 14% น้ำมันข้าวโพด 13.6% ไหนดูแบบซองอันนี้ซองที่แถมมากับซูชินะครับวาซาบิ 40% horseradish 25% มีน้ำตาลมีเกลือ Horseradish มันก็เป็นหัวหัวนะครับ นี่ขึ้นรูปให้ ปิ้ง เนี่ยผม search ดูนะ Horseradish ก็คล้ายๆวาซาบิครับ คือเขาก็ไปเทียบกับมัสตาร์ดแล้วก็เทียบกับวาซาบิเนาะ เพราะว่า 3 อย่างเนี้ยรสชาติคล้ายๆกันมีความแบบฉุนขึ้นจมูกเหมือนกัน แต่ว่าวาซาบิเนี่ยราคาจะแพงสุด ซึ่งอันเนี้ยเขาผสม horseradish มาแปลว่ารสชาติเนี่ยน่าจะไม่เหมือนกันแล้ว มันผสมแล้วจะต่างกับวาซาบิสดๆยังไงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวมาลองชิมกันดูดีกว่า นี่ครับมาเลยเริ่มจากวาซาบิผงก่อน นี่ครับมา ว้าว อันนี้ทิ้งไว้แบบ 2-9 นาทีแล้วแน่นอน กลิ่นเนี่ยมีความเป็นแบบแป้งๆนะ มา ไม่อร่อยเลยอ่ะ ผมผสมน้ำไม่ดีหรือเปล่า คือมันมี texture นี่แหละ มี texture ความเป็น texture ให้ขิงบดโหยแต่ว่ารสชาติไม่โอเคมากๆเลยอ่ะ มันขมอ่ะ ส่วนรสชาติวาซาบิก็มีนะ เหมือนจะฉุนขึ้นจมูกด้วยเมื่อกี้ โห ขมปี๋เลย ถ้าไปใส่ปลาดิบนี่น่าจะเสียดายปลาดิบครับ ผมว่าผมผสมไม่ดีหรือเปล่านะ อ่ะไม่เป็นไร เอาเป็นว่ามันขมแล้วก็ได้รสชาติวาซาบิด้วยแล้วกัน ต่อมา นี่ อันนี้วาซาบิหลอดนะครับ <laughs> อันนี้แบบดุดันนะ รสชาติแบบ โอ้โห ขึ้นสมองจี๊ดมาก จี๊ดมาก <laughs> สัมผัสได้เคี้ยวแล้วมันกรุบๆคล้ายๆแบบมีเนื้อขิงอยู่ในนั้น รสชาติรุนแรง ใส่นิดเดียวก็สามารถสัมผัสรสได้แล้ว ต่อมาวาซาบิบดสดครับ ปึ๊บ อันนี้ผมชิมไปแล้วนะ แต่ว่ามาเทียบกับวาซาบิแบบอื่นๆนะครับ โห นี่จี๊ด จี๊ดแต่มันละมุนอ่ะ มีเหม็นเขียวนิดนึง ผมว่าอันเนี้ยอร่อย มันกินง่ายสุดละกัน แต่ว่าวาซาบิที่เขาปรุงรสมาวาซาบิหลอดอ่ะ ผมว่าอันนี้น่าจะ work สุดนะ เดี๋ยวลองกินกับปลาดิบ มา นี่ อันนี้คือแซลมอนนะครับ แล้วก็นี้โชยุ แซลมอน เดี๋ยวผมกินวาซาบิสดก่อนละกัน นี่ครับ ปั๊บ ป้ายไป ก็โอเคนะ ผมว่าผมไม่ค่อยอินแซลมอนเนี่ย มา ต่อมาวาซาบิหลอด ขอจิ้มเยอะๆหน่อย ไปเลยแซลมอน เมื่อกี้ผมใส่ไปเยอะเหมือนกันนะ ถ้าเกิดผมกินวาซาบิคำเมื่อกี้เปล่าๆอ่ะ ผมว่ามันจะจี๊ดจี๊ดประมาณนึง แต่ว่าพอกินกับปลาดิบแล้วอ่ะ มันอร่อย อร่อยกว่าวาซาบิสดด้วย มันมีความพอดีพอดีอยู่อ่ะ เฮ้ย ทีแรกผมจะไม่กินวาซาบิผงแล้วนะ แต่ว่าให้เครดิตเขาหน่อยแล้วกัน มา วาซาบิผงครับ แซลมอน1ชิ้น สละพื้นที่ให้กับวาซาบิผงมันเปลืองนะผมจะกินแค่ครึ่งชิ้นพอ กลัวไม่อร่อยเอามาจิ้ม กินได้ครับปกติเลยผมว่าวาซาบิผงเนี่ยพอกินกับแซลมอนแล้วไม่แย่เลยครับส่วนมาถึงตรงนี้ถ้าผมเลือกกินนะผมเลือกกินวาซาบิหลอดมากกว่ามันพอดีมากเลยครับคือเขาก็ปรุงรสมาแหละเดี๋ยวมาลองนี่วาซาบิแบบถุงๆที่เขาแถมมานะนี่เขาก็บอกเป็นวาซาบิบดสดเหมือนกัน นี่มีความเป็นครีมครีม นี่ใส่เยอะไปฉุนฉุน เหลือป้าอีก2ชิ้นนะผมใส่นี่ดีกว่า นี่ ผมให้อันนี้เยอะสุดมันกลมกล่อมมันทำให้แซลมอนมีรสชาติที่มันอร่อยมากขึ้นนะครับยี่ห้อนี้นะผมก็แปลกใจเหมือนกันถ้าวาซาบิแบบนี้มันก็แค่รสชาติฉุนอย่างเดียวครับแต่ว่าวาซาบิอันเนี้ยไม่มีรสฉุนแต่มันแบบกลมกล่อมแล้วก็กลมกลืนอร่อยไปเลยครับ มาคำสุดท้ายผมมีอีกยี่ห้อหนึ่งเดี๋ยวลองอีกยี่ห้อหนึ่งเขาบอกเป็นเซโยวาซาบิน่าจะเป็นวาซาบิคนละสายพันธุ์นะครับ อันนี้เดี๋ยวลองชิมเปล่าๆดูก่อน โหมีความอูมามิอันนี้ปรุงรสมา วาซาบิที่ดีอาจจะต้องปรุงรสก็ได้นะ อร่อยกว่าอันนี้วาซาบิบดสูตรเชฟคานี้โหคลิปนี้ก็แบบเปลี่ยนความคิดเหมือนกันนะว่าเฮ้ยไอวาซาบิบดสดเนี่ยมันก็ไม่ได้อร่อยที่หนึ่งนะครับถ้าเกิดจะเอามากินกับปลาดิบเนี่ยวาซาบิเอาไปปรุงรสมาหน่อยก็จะดีกว่าซึ่งแต่ละยี่ห้อก็ปรุงรสไม่เหมือนกันด้วยโหก็เรียกว่าน่าสนใจมากน่าสนใจมากคลิปนี้เฮ้ยเจ๋งเจ๋งก็ใครสนใจไปลองดูได้ส่วนไอ้วาซาบิหัวเนี่ยผมซื้อมาค่อนข้างแพงนะครับหัวเนี้ย790 บาทแล้วก็รสชาติก็อย่างที่ดูกันไม่ได้โดดเด่นมากนะครับไม่ต้องแบบไปดันด้นหาซื้อตามนะมันไม่ได้คุ้มค่าเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดเอามาทำคลิปอะคุ้มผมก็เลยซื้อมานะครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดใครดูแล้วชอบอยากสนับสนุนก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถติดตามผมได้ช่องทางต่างๆนะครับมี Facebook IG TikTok อะไรเงี้ยเป็ดเป็ด ทีวีนะครับไปกดติดตามได้แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย มีคนบอกว่าให้เอาวาซาบิหั่นเป็นชิ้นๆนะแล้วก็ลองชิมดู เดี๋ยวลอง โอ้ย <laughs> กินเลยนะกินเลยนะ กินไม่ได้ โอ้โคตรแย่ โคตรขม ขมมากแหละ เหม็นเขียวโอ้ย กินไม่ได้ขมแบบ ติดลิ้นเลย